นะครับ ปี 10 นะครับ โดยได้เช่าเป็นตะกรุดเงินมา 2 ดอกนะครับ แล้วก็ตะกรุดตะกั่ว1ดอกนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้แฟนเพจดูนะครับ แล้วก็สุดยอดไฮไลท์เลยนะฮะก็คือนี่นะครับ สาริกาตัวจริงเสียงจริงนะครับ สาริกาย่อมาจากขนาดเล็กนะครับ อ่า และนี่ก็เป็นไซส์ขนาดทั่วไป 1 นิ้วนิดนิดๆนิ้วหน่อยๆเป็นงานมืออะนี้ประมาณ1เซน7นะครับ 1.7 เซนนะครับ ก็เป็นงานสาริกานะครับอะแล้วก็นี่เป็นตะกั่วนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าดูกันยังไง แบบสั้นๆ ได้ใจความติดตามครับ ก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดนะครับ มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับ ส่งรูปไปดูตาม ID Line ด้านล่างนี้เลยนะครับไปพิมพ์ at sign ก่อนนะครับมาข้อมูลของตะกรุดง่ายๆนะครับตะกรุดเนี่ยก็เอาง่ายๆคือถ้าจะเป็นจักรพรรดิอันดับหนึ่งของตะกรุดหลวงปู่โต๊ะตอนนี้ก็คือตะกรุดมหารุ่นร้อยแปดนะครับออกปีหนึ่งศูนย์นะครับนี่นะครับสร้างกันร้อยแปดดอกนะครับอ่าหลังจากนั้นในปีหนึ่งศูนย์เนี่ยก็จะมีสร้างตะกรุดเพิ่มเติมก็จะมีตะกรุดนี่นะครับ ทางวัดสร้างก็จะมีตะกรุดตะกัว ตะกรุดทองแดงนะครับ อ่า ส่วนตะกรุดเงินนี่ และทองคำเนี่ยจะเป็นลูกศิษย์จะสร้างถวายนะครับ อ่า แต่ก็สร้างปี 10 เหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้ที่นำให้ชมเนี่ยเป็นตะกัวหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็เป็นเงินสองดอกนะครับ โดยตะกั่วกับทองแดงเนี่ยจะต่อโค้ดเหมือนกันนะครับ เป็นต่อเต่าดอกจันล้อมรอบนะครับ อ่าล้อมรอบนะครับ ส่วนเงินเนี่ยนะครับ จะต่อปอพอกับต่อเต่าตัวเล็ก ๆ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาให้ดูครับ โดยความยาวของตะกรุดเนี่ยก็มียาวประมาณหนึ่งนิ้วนิ้วนิดนิ้วหน่อยนะครับ อ่าจะมีถ้าเป็นทองแดงกับตะกั่วอาจจะมีสองนิ้วสามนิ้วก็เคยเจอนะครับ หรืออาจจะเป็นสองโกอ่าต่อสองโค้ดก็มีนะครับ ก็หายากขึ้นนะครับอ่าส่วนตะอุ๊ยส่วนตะกรุดเงินนะครับ ตะกรุดเงินเนี่ยก็จะมีด้วยกันสองลักษณะคล้ายๆทองแดงนะครับ ก็จะมีลักษณะขนาดเล็กขนาดเล็กก็เรียกสาริกานะครับ อ่า นี่คือสาริกานะครับ ขนาดเล็กซึ่งจะมีความยาวอยู่เพียงแค่ ประมาณหนึ่งเซนหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งจุดหกประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ อันนี้ก็ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ก็เป็นไซส์ปกติ แต่เป็นงานมือนะครับ มันจะไม่เป๊ะมากนะครับ อ่า มียาวมีสั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นขนาดเล็กเนี่ยจะต้องจะพูดพูดง่ายๆคือพบเจอน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับ มาเดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดู เดี๋ยวพลิกโค้ดให้ดูนะครับ อ่าตะกั่วนะครับประกันทองแดงไม่ได้เช่านะครับ ยังไม่ได้เช่ามาอ่ะเดี๋ยวค่อยมารีวิววันหลังที่ได้เช่าแล้วกัน อันนี้เป็นตะกั่วนะครับนะครับ จะโค้ดตอกเต่านะครับ แล้วก็ดอกจันล้อมรอบการพิจารณานะครับ ก็ดูโค้ดเนี่ย ดูต่อเต่า ดูแฉกดูอะไรนะครับ อ่านะครับ อ่าต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นตะกรุดเงินเนี่ย ก็จะต่อโค้ดไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับต่อเต่าแบบนี้นะครับ แล้วเป็นเงินไปตังนะครับ อ่า อ่าต่อเต่าย่อมาจากโต๊ะปพประดู่ฉิมพีนะครับสองถือว่าโดกสวยมากนะครับ อ่า และนี่เป็นสาริกานะครับ พบเจอน้อยครับสาริกา นี่นะครับ เนี่ยต้องดูตัวนี้จำโค้ดให้แม่นเลยนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ตะกรุดก็เป็นนี่เออเครื่องรางของหลวงโต๊ะที่ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ถ้าใดมีสามารถส่งรูปมาขายได้เลยนะครับ ผม ปิติ31 สวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายเข้ามาให้ชมก่อนได้นะครับ เข้าไปที่ไลน์นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้วก็เข้ามาพิมพ์ ID Line นะครับ ให้พิมพ์คำว่า at ก่อนนะครับ at P I T I แล้วก็สามหนึ่งนะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ โอเคครับ หลวงปู่โต๊ะปีสามหนึ่งนะครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยครับ อ่า